กินตามสตรีวิทย์2ครับ เย้ ครูที่ดุที่สุดในโรงเรียนนี้คือใคร
ก่อนพวกผมจะตอบเบอร์หน้าพวกผม
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะตำกระเทย
ตำกระเทยแค่อาจารย์พูดนี่ก็น้ำลายต่อ
สดน้ำลายเลยนะคะ
บวชเดี๋ยวนี้
น้ำจิ้มนะแตกอ่ะ
กระจาย
ตายอ่ะ
ดี เฮ้ยอาจารย์เข้าเหรอ อันนี้ผมพูดตรงนี้ว่าเด็กมันเล่นผมแล้วนะฮะตอนนี้
นักเรียนทำความเคารพเรียนครับผม วันนี้
ตัวนักเรียนโรคขาชิบ
วันนี้ผอ.มาตรวจสถานที่นะครับผม คุณป๊อป
เพิ่งเห็นนะว่าหัวมึงไปแล้วเหมือนกันนะ
บาร์โค้ด
บาร์โค้ด
เดี๋ยวนี้เขาต้องไปตรงบาร์โค้ด
บุรี
มาถามเลยว่าครูคนไหนดุที่สุด
อุ้ย
นี่เด็กม.3 นะที่คุณเห็นอยู่เนี่ยวันนี้เขาแต่งตัวเป็นในนี่แต่งตัวเป็นอาชีพสมาชีพอันนี้อาชีพอะไรจ๊ะ
นักจิตวิทยาค่ะ
จิตวิทยาช่วยรักษาคนนี้ให้หน่อยได้ไหม
พี่ไม่เหมือนปกติตรงไหน
เดี๋ยวชุดเนี้ยมึงจำได้ไหมตอนที่มันมากับเราอะ
มหาสารคาม
ตอนนี้กลายเป็นเสื้อครอปแล้วอันนี้แต่งตัวเป็นอาชีพอะไรลูก
อ๋อนอนอยู่บ้านใช้เงินค่ะ
เป็นอาชีพที่คนใฝ่ฝัน
ในอนาคตสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะชื่อแมทครับ
ชื่อน้องแม่แล้วมาโรงเรียนแฟนจะว่าไหมเนี่ย
อุ้ยต้องบอกว่าอยู่ข้างๆเนี่ยครับ
เอ้ย
คิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอ
กิตติวัฒน์เปิดตัวแล้วกิตติวัฒน์เปิดตัวออกมาแล้ววัชระคือใคร
วัชระ
ในสมการนี้วัชระคือใคร
ผมชื่อเล่นชื่อดิวนะครับ3/10
จบ
เราต้องรู้เลยน้องดิว3/10
เคลียร์เรียบร้อย
ขอบคุณนะ
สิ่งที่อยากรู้ที่สุดไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ของเขาสองคนแต่สิ่งที่อยากรู้ที่สุดคือครูที่ดุที่สุดในโรงเรียนนี้คือใครคือใครคือใคร
ก่อนพวกผมจะตอบขอเบอร์หน้าพวกผม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จัดการให้
เอาดุที่สุดเลย
ครูที่ดุที่สุด
หนูจะบอกแค่ตรงนี้นะรู้กันแค่ตรงนี้นะ แบบคนนั้นอ่ะเขาสอนวิชาพละ ตัวยอดต่อเต่า รู้กันดีที่สุด ครูต๊อกค่ะ
ครูต๊อก
ครูต๊อก
เขาจับผมวิ่งรอบสนาม
เด็กมันอัดอั้น
ระบาย
เขาค่อยวิ่งรอบสนาม2 รอบ
เราเหนื่อย
รอบเต็มเหนื่อยมากครับ
เรารู้สึกยังไงอัดอั้นในใจยังไง เหงื่อเราออกน้ำตาเราไหลไหม
ครับครับครับ
มึงจะบังคับอย่างเดียวเลยเหรอโอเคขอบคุณเด็กๆม.3 ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากครับเมื่อกี้น้องเขา subscribe ให้เราแล้วนะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
อุ้ย
ช่องอะไรนะ
โคตรคูลครับ
โอเค เสร็จแล้ว
ตอนนี้แต่งตัวเป็นอะไรกันจ๊ะ อ๋อเหรอ ม.3 เหรอ
cover dance อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถามเขาจะคำนึงเมื่อกี้ถามครูที่ดุที่สุดไปแล้วขอครูที่สวยที่สุดดีกว่า
คนไหนดีสวยทุกคนสวยทุกคน
นี่ ตอบเอาคะแนนติดนิสัยแล้วสวยทุกคน
อุ้ย ครูนิดา
อุ้ย
ครูวนิดาเข้ารอบแล้วหนึ่ง
มีครูอะไรนะ ครูฉันทนาคนที่สองอาจารย์จุฑามาศค่ะ จุฑามาศ
ยืนยันว่าครูที่สวยที่สุดในโรงเรียนสตรีวิทย์2คือ
ครูวนิดา
ครูสวยจริงๆคนเนี้ยพวกเรา
แบสเกล เราไม่น่าเชื่อในหัวน้องเป็นเพลงยายแลมมาก
วันนี้เขาเป็นวันอาชีพเนี่ยเขาจะมีมาหมดเลยหมอพยาบาลวิศวกร
ตำรวจทหาร
ใช่
มาหมดเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งจริงๆดีนะพี่ว่าแบบมีอะไรแบบนี้มาให้เด็กเห็นว่าแบบเป็น inspiration
ใช่พี่เพราะว่าบางเด็กบางคนเนี่ยเรียนไปยังไม่รู้ว่าชอบอะไรถ้ามีใครมา guideline ให้เขาเขาจะดูรู้ดูออก
เมื่อกี้พี่ไปพูดนะเด็กก็บอกว่าแบบเขารู้แล้วว่าเขาชอบอะไรแต่เขารู้ว่าไม่ชอบมึงแค่นั้นเอง
อ๋อโอเคโอเคดีๆอุ้ยเข้ามาเลย
นี่คือเรามาหาคุณครูที่สวยที่สุดที่เด็กบอกใช่ไหมเขาชื่อคุณครูเลยนะ
ครูวนิดา
คุณครูวนิดาที่สวยที่สุดที่เด็กบอกคุณพี่สวัสดีครับ
คุณครู
เราเพิ่งเจอเมื่อกี้นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่วนิดาฮะเด็กๆเขาโหวตมาแล้ว ว่าครูที่สวยที่สุดในโรงเรียนคืออาจารย์วนิดา
จะมีตำแหน่งอะไรไหมคะเนี่ย
อ๋อก็ถ้าตำแหน่งณปัจจุบันนี้นะคะก็คือเป็นผู้ช่วยรองผู้อำนวยการค่ะ งานกลุ่มบริหารงานบุคคล
อันนี้ผมพูดตรงนี้ว่าเด็กมันเล่นผมแล้วนะฮะตอนนี้
แล้วอาจารย์มีสอนวิชาด้วยไหมคะ
สอนค่ะสอนวิชาภาษาไทยค่ะ
นั่นไงครูภาษาไทย
เคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่ม.3 หนูยังจำขึ้นใจนะ
ไหนเขียนว่าอะไร
เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นครู
อยากเป็นเมียพ่ออ๋อ
อยากเป็นเมียพ่ออ๋อ
อาจารย์สวยจริงๆค่ะแต่ว่าตอนสาวๆนี่มีหนุ่มๆมาตามจีบเยอะไหมคะอาจารย์
เอาความจริงใช่ไหม
เฮ้ย เอาความจริงหรือเปล่า
ความจริงสิคะอาจารย์
นับไม่ถ้วน
อุ้ย นับนิ้วไม่หมดเราอยากรู้ว่าคุณครูวนิดาเนี่ยปกติกลางวันเนี่ยทานอาหารตรงไหนที่ไหนครับ
อ๋อโรงอาหารของโรงเรียน
ตรงนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะ
ร้านไหนครับอยากรู้ร้าน
ถ้าเป็นร้านก็จะเป็นร้านป้าอรุณนะคะที่อยู่ริมสุด
ป้าอรุณขายอะไรครับ
ข้าวแกงค่ะ
ข้าวแกง
ข้าวแกงข้าวราดข้าวอะค่ะป้าเขาจะบอกว่าวันนี้มีเมนูพิเศษไหมเช่นมีน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปค่ะ
ขอบคุณคุณครูวนิดาด้วยนะครับ
ครูวนิดานะคะ
สวยและงดงามทั้งจริยวัตรที่ดี โรงเรียนนี้เขาใหญ่มากนะ
โหกว้างมากอ่ะ
เมื่อก่อนเขาเป็นแบบสตรีวิทย์ก็คือสอนแค่ผู้หญิง
น่าจะหญิงล้วนไหมคะ
แต่ตอนนี้เป็นสห
เป็นสหแล้ว
ไอ้แบงค์ขอถามน้องเขาสักหนึ่งงาน
ขอถามหน่อยดิ
เอาครูใจดีที่สุดในโรงเรียนดีกว่า
ครูเบียร์
ครูเบียร์
ทำไมเขาถึงใจดี
เพราะ
ว่าเขาทำอาหารอร่อย
ตลกครับสอนเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายครับ
อ๋อเหรอ
พากินตีน้อยเลย
เอ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
จริงเหรอ อันนี้เดี๋ยวเราไปตามหาครูเบียร์กัน
ไปตามหาครูเบียร์แล้ว
ครูเบียร์ใจดีที่สุดเลยครับ
เย้ สวัสดีค่ะ อันนี้เราเรียนสตรีวิทย์มานานหรือยังโลก
ปีเดียวเองค่ะ
เพิ่งเข้าพี่
ก็ม.1
ก็ม.1
บางคนอาจจะเป็นม.1 ปี4
อ๋อ
อยากจะถามลูกหน่อยว่าครูคนไหนที่หล่อที่สุดในโรงเรียนนี้หน่อย
มีไหมเอ้ยคิดหนักแล้วมีหลายคนมีหลายคนไหม
คุณต๊อป
ครูต๊อปเหรอ
ครูต๊อป
คนเดียวกันไหมเนี่ยครู
เขาโหวตมานะว่าเป็นครูที่ดุที่สุด
แบดบอย
ที่มึงชอบที่มึงชอบ
แบดบอย
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไร้เดียงสา ทางดี
ตอนนี้พวกเราชั้นอะไรกันคะ
ม.2 ค่ะ
ม.2
เด็กม.2 สตรีวิทย์2ด้วย แล้วเดี๋ยวนี้เด็กสตรีวิทย์หน้าตาดี
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกที
สอบถามหน่อยคุณครูที่ให้การบ้านเยอะที่สุดในโรงเรียนนี้คือใครครับ
ครูมนทิลาบ้างมนทิลา
ครูมนทิลาใช่ไหม
ครูมนทิลา
ตอนสอนก็ให้งานเยอะค่ะ
พูดออกมาแล้วสอนก็เยอะงานก็เยอะ
เดี๋ยวค่าตาให้น้องเลย มาแล้วตอนนี้ข้างหลังไอ้แบงค์
ขอบคุณนะครับเฮ้ยพี่อะไรอ่ะเหมือนรถโรงเรียนเลยตอนนี้
คุณครูคนไหนเล่นกีฬาเก่งที่สุดในโรงเรียน
อาจารย์ต๊อกครับ
อาจารย์ต๊อก
ต๊อกอีกแล้ว
3ตำแหน่งแล้วอาจารย์ต๊อก
อาจารย์ต๊อกอาจารย์ต๊อกที่หล่อๆป่ะ
ใช่ครับ
และที่ดุดุด้วยป่ะ
ใช่
ไม่ดุ
เนี่ยเหรอนี่อาจารย์ต๊อกเหรอ
เฮ้ยนี่อาจารย์ต๊อกป่ะเนี่ยเฮ้ยพี่
สวัสดีครับอาจารย์ต๊อก
ครับ
โอ้ FC นะอาจารย์
ครับผม
ทำไมอาจารย์นี่ครองหลายตำแหน่งเหลือเกิน
ตำแหน่งอะไรบ้าง
เขาบอกว่าเป็นอาจารย์ที่ดุที่สุดในโรงเรียน
เหรอ
สองคือเป็นอาจารย์ที่หล่อที่สุดในโรงเรียน และเป็นอาจารย์ที่เล่นกีฬาเก่งที่สุดในโรงเรียนด้วย
3ตำแหน่งเลยครับ
จริงเหรอ
อาจารย์
ผมจะถามอาจารย์ที่ครอบครอง3ตำแหน่งว่าปกติอาจารย์ทานอาหารที่ไหนแล้วก็กินอะไรที่ไหนตรงไหนครับ
อาหารผมกินหน้าโรงเรียน
ตรงไหนโรงเรียน
หน้าโรงเรียน
อาจารย์มีร้านเด็ดไหม
ร้านตำกระเทย
ตำกระเทยตำกระเทยอยู่หน้าโรงเรียนใช่ไหม
อยู่หน้าโรงเรียน
เดี๋ยวให้กระเทยตำให้ครับ
ให้ที่ร้านตำให้
ใช่
จริงไหมอาจารย์ที่อาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดุที่สุดในโรงเรียนอาจารย์ยอมรับข้อนี้ไหม
ใช้คำว่าให้เด็กมีวินัยดีกว่าครับ ให้เด็กมีวินัยดีกว่านะครับ
ไอ้เรื่องหล่อครับ
เรื่องหล่อ
อันนี้อาจารย์ยอมรับไหม
อันนี้อาจารย์ยอมรับไหม
เมื่อ 20 ปียอมรับครับ
นี่
20 ปียอมรับครับ
และข้อสุดท้ายอาจารย์เล่นกีฬาอะไรเก่งครับนี่เด็กๆเขาบอก
เอาเหรอก็เคยเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสแบดมินตันเทนนิสวิ่งฟุตบอล
ด้วย อาจารย์เป็นคนที่วิ่ง4คูณสร้อยระดับชาติมาแล้ว
4คูณร้อย
ครับ4คูณร้อย
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
อาจารย์
เดี๋ยวไปกินตามกันเลยตามอาจารย์กินตามสตรีวิทย์2ครับเย้
อายเป็นผู้น้อยอายเป็นผู้น้อยบรรจุไหม
พามาหาอาจารย์มนทิลากันครับทุกคนอาจารย์ที่เขาบอกว่าเป็นอาจารย์ที่ให้งานเยอะที่สุด
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ นี่คือครูที่ได้รับการโหวตมาจากเด็กนักเรียนเลยฮะว่าเป็นครูที่
โหดร้ายโหดร้าย
ให้งาน
พี่ค่ะอันนี้จากเพื่อนร่วมงาน
จากเพื่อนร่วมงาน
จากเพื่อนร่วมงานเลย
แต่ที่เพื่อนร่วมงาน
มาก
เพื่อนร่วมและตอนนี้เพื่อนร่วมงานเหมือนจะไปโหนกระแสนะคุณดูชุด
อันนี้พี่เตือนด้วยความหวังดีนะน้อง
คุณครูมนทิราเนี่ยเป็นครูที่เด็กโหวตกันมาแล้วว่าเป็นครูที่สวยมากที่สุดแต่ว่าเป็นครูที่ให้งานเยอะที่สุดในโรงเรียน
จริงเหรอไปโหวตมาจากห้องไหน
อุ้ยเรียกอาจารย์มาห้องแล้วหนูเป็นภาพรวมค่ะอาจารย์เด็กๆเขาโหวตกันมาค่ะ IS งานให้งานเยอะเลยค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ครูคนเดียวนะมีหลายคนในการ
เอาแล้วโดนร่วมเลยผมอยากรู้ว่าอาจารย์เนี่ยปกติกลางวันกินข้าวที่ไหนแล้วก็มื้ออาหารเป็นยังไง
เป็นอะไรคะอาจารย์
ที่ทานบ่อยก็น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนร้านเลี่ยมทองเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
มีเส้นไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นมีเหลืองค่ะ
มีเหลืองเฮ้ยมีเหลืองแล้วงานอาจารย์ให้อยู่แล้ว
เส้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
อาจารย์มีเหลืองขอบคุณมากครับอาจารย์มนทิราครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์เบียร์ไม่อยู่มันก็ขึ้นไปหาอาจารย์พิชิต
อะไรนะ
เบียร์ไปทำธุระข้างนอก
อ๋อครูเบียร์ไปทำธุระข้างนอกนี่คือใคร
แต่ว่าตอนนี้ครูปิดประตูใส่เด็กแล้ว
แล้วครูลุงนี่ดียังไงอะอาจารย์สวัสดีครับ
เด็กๆให้ฉายาว่าอาจารย์เป็นคุณครูตัวแม่ตัวมัมที่สุดในสตรีวิทย์2ค่ะ
อาจจะดุค่ะอาจจะดุในห้อง
และใจดีไหมฮะข้างนอกห้องนี่
ใจดีไหมลูก
ใจดีมากครับใจดีครับ
โอ้โชคดีมากเรามาเจอคุณครูตัวแม่ตัวมัมของโรงเรียน
อยากรู้ค่ะอาจารย์ว่าตัวแม่ตัวมัมเวลาพักเที่ยงเขาทานอะไรกันคะอาจารย์ทานอะไรคะ
ถ้าที่โรงอาหารฝั่งมอต้นใช่ไหมคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นเล็ก
ครับ
อ๋อเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นพี่
ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ประมาณตรงไหนฮะ
อยู่ตรงกลางๆเตี๋ยวน้ำตกจะมีอยู่ร้านเดียวค่ะ
อ๋อโอเค
หรือบอกเขาว่าเล้งขอเล้งหน่อยค่ะ
เอาแล้ว
ขอเล้งหน่อยค่ะ
แค่อาจารย์พูดนี่ก็น้ำลายต่อ
สดน้ำลายเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปตามเลย
ตอนนี้นะครับที่เรามาหาคุณครูเนี่ยจะมีคุณครูบางคนที่ออกไปข้างนอกไปทำธุระแต่ว่าเราได้ครูที่เมื่อกี้เขาบอกเป็นตัวแม่
ตัวแม่ตัวมัมสำหรับเด็ก
คุณครูรุ้งแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ไปตามหาอาหารก่อนว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปกันจ้า
ไปค่ะ
กินตามครูสตรีวิทย์2เย้ นี่ที่อาจารย์รุ้งแนะนำ
ที่อาจารย์รุ้งแนะนำอุ้ยมันต้องอย่างนี้เลยถูกต้อง
แต่ครูรุ้งบอกว่าต้องใส่เครื่อง
พิเศษ
ต้องอัพเครื่องแล้วก็ขอเล้งด้วย
อันนี้ด้วยแล้วเท่าไหร่จ๊ะ
ทั้งหมด65 บาทครับ
ทั้งหมดและถ้วยละเหรอครับพิเศษ
อันนี้30ครับ
พิเศษ30ธรรมดา
พิเศษ30 บาท
พิเศษ30 บาทแต่มาม่า35
ถ้าเราเป็นคนข้างนอกรถเข้ามากินได้ป่าวะ
หนูว่าได้นะแต่
ยามก็ไม่ได้ให้เราเข้าอ่ะ
เคยดูเราไม่เด็ก
30 บาทเยอะมากพิเศษเครื่องข้าวแกงป้าอรุณเมื่อกี้คุณครูเขาแนะนำมาว่าร้านนี้อร่อยมากจริงปะเนี่ยแล้วคุณครูบอกว่าให้ถามว่าวันนี้เมนูพิเศษเมนูอะไร
จะมีเป็นต้มยำไก่แล้วก็คั่วกลิ้ง
เอาคั่วกลิ้งไก่
ต้มยำ
เอาหมูกรอบ
โอเค
เอาไข่ดาว
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งครูเขาก็แนะนำ
อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ
จริงอันไหนกำไรน้อยสุด
หมูทอดไก่ทอด
หมูทอดไก่ทอดงั้นเอาหมูทอดไก่ทอดสัก2 โลได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปเราไปหาที่นั่งทานกันนะคะ
ขอบคุณค่ะไปที่ก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยนะ
รู้เลยว่าคนอ้วนชอบมาสุดเนี้ย ดูเขาทำอร่อยเนาะอาหารโรงเรียนอ่ะ
แล้วก็ลวกเป็น คือเวลาเขาลวกอ่ะด้วยความที่เด็กมันเวลามามันจะมาเยอะ
มาทีเดียวเป็นแบบปุ๊บเลยอ่ะ
แต่เขาจะไม่ลวกนิ่มรอจนกว่าเด็กอันนี้พอตักน้ำเข้าไปเรียบร้อยคราวนี้อร่อย
แต่ถูกต้องมากเลยอ่ะซึ่งน้องพี่บีมถูกอ่ะ
แล้วก็นี่ก็เส้นมาม่าที่คุณครูแนะนำมา
หมูตุ๋นเส้นเล็ก
เส้นมาม่าที่คุณครูแนะนำมาคุณครูแนะนำมา
อ๋อ
ชิมเส้นมาม่าที่ครูแนะนำมาจังเลย
คุณลองดู
คุณแบงค์เมนูอย่างเงี้ยเด็กชอบอ่ะหมูทอดอ่ะ
เฮ้ยอาจารย์เข้าเหรอ
หมูทอดอร่อยมาก เหมือนหมูทอดแม่ทอดให้กินน่ะกะเพราไข่
ลองไปลอง
นี่ก็กะเพราที่มีเฉพาะสตรีวิทย์2
น้องมันบอกนี่คือกะเพราที่มีเฉพาะสตรีวิทย์2
รสชาติแบบ
เป็นไง
มันอร่อย
อร่อย
แต่มันก็ธรรมดา
อ้าว
มันก็เป็นกะเพราปกติ
เราติโกหก
กะเพราสตรีวิทย์2เดี๋ยวดูนะหนูยังไม่ได้จิ้มนะ
พวกกิ้งอร่อยเนาะ กะเพราหัวอร่อยเนาะ ช่องขอบคุณ24
พี่แล้ว ไหนพี่บอกขวัญใจเด็ก
นี่คือร้านที่อาจารย์มริดาแนะนำขึ้นมานะครับร้านเลี่ยมทองก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โหแล้ว feel แบบ feel เหมือนอาจารย์มานั่งอย่างนี้นะ มันเป็น feel แบบคนละ feel อะกองแสงได้เลยอะ
แล้วเป็นเรานะตอนเราเป็นนักเรียนนะเราก็จะอิจฉาอาจารย์เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกโรงเรียนไงเราต้องกินโรงอาหารอาจารย์เอาออกมากินข้างนอกอะ
โคตรคูลเสื้อโคตรคูล
อุ้ยไปไหนมาไหนก็เห็นมีคนใส่ของเราไม่มีนะ
เอางี้ถ้าเราไปแล้วเราเจอคนใส่เสื้อPONGKOOL24นะไปกินตามนะเลี้ยงทั้งโต๊ะพูดอย่างนี้
ทั้งโต๊ะเลยเหรอ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์เสื้อทีมงาน
คนอื่น นี่อาจารย์โทรมาเมื่อกี้เลย อาจารย์เขาชอบพี่
แล้วก็ชอบ
ไม่น่าเชื่อนะดูเราแป๊บเดียวเขาบอกโทรมาน้องแบงค์บอกพี่ป๊อปหน่อยอย่าลืมกากหมู
ไม่แล้วอาจารย์ได้โทรไปบอกว่าเพราะเมื่อกี้อาจารย์ไลน์มาหากูเหมือนกันบอกว่าสัก 2-3 ถุงนะ
สองอามุงเลยเหรอ
2-3 ถุงนะ
เดือดถุงสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ โชคดีนะ
โชคดีนะเนี่ย
บะหมี่ชาโคเพิ่มไข่
อ๋อ
บะหมี่ชาโค
ด้วยเหรอ
นี่คือพ่อน้องแอมมี่ที่เคยอยู่โคตรคูล ที่ทำหมูท้า71ที่ดูแลโอ่งมา
ดูแลโอ่งเลี้ยงไอ้โอ่งมา10
เลี้ยงไอ้โอ่งมานี่แสดงว่าร้านนี้อร่อยจริง
อร่อยครับ
อร่อยจริงขอบคุณมากเลยครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าน่าคุ้น
ว้ายดำจริง
มีดำ
มีดำน่ากินอ่ะ เขาจะแบ่งเราไหมเนาะพี่ปิมว่าปะ เขาอาจจะกินคนเดียวหมดถ้ามันอร่อย
หอมอร่อย
โอ้ยใช่ไหมพี่
มะนาวดีมะนาวแท้
เขามีมะนาวด้วยอ๋อเพราะมันเป็นต้มยำพี่ปิมเครื่องเขาแบบมีทุกอย่างอ่ะ
ร้านนี้อร่อยจริงนะ ผมขอน้ำซุปหน่อย เล้ง บวช บวชเดี๋ยวนี้ ไปเอาเครื่อง
ไม่อยากชิมอันนี้นะครับพี่ปิม
แล้วมึงลืมอะไรบางอย่างไหม
อะไรคะ ผมนะ นี่เลยคุณครูบอกอันนี้เด็ดมาก
เดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกัน
จะแบ่งนะพี่นะอ่ะพี่ใส่ของพี่แล้วพี่ใส่ของหนูด้วยอ่ะโอ้ บ้าหรือไงอยู่ตรงไหนวะ มันลงตรงไหนวะ
นี่ทุกคน
คุณครูแนะนำเด็ดมากอ่ะ
ดี
ถูกต้องไหมคะ
ดี
มันอย่างนี้มันไม่มีที่ไหนอ่ะ ต้นผนังเรา
จึ้งแนะนำว่าถ้ายังไงก็แล้วแต่คุณต้องซื้อไอ้นี่ให้ได้มาให้ทันดีจนไม่รู้จะดียังไง
อร่อยมากจริง
More moments later.
ไปร้านต่อไป
ส้มตำส้มตำ
นี่ร้านที่คุณครูเขาแนะนำมาส้มตำคนละตำแล้วทำไมคุณครูบอกว่าเป็นร้านอีกชื่อหนึ่งอะ
คุณครูก็ไม่เห็นชื่อร้านใช่คุณครูบอกว่าตำกระเทยอย่างเงี้ยตัวแม่เวลาคุณครูที่สตรีวิทย์สอบเข้ามาเขากินอะไรคะ
ต้มแซ่บเอาต้มแซ่บหนึ่ง เอาอะไรอีก
เอาเลยค่ะ ถูกเลยอ่ะถูกต้องเลยว้ายนี่ถูกต้องมันต้องมีคอหมูย่างอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงๆแล้วอาชีพคุณครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ผมคุ้นเคยมากเพราะแม่ก็เป็นครู
ใช่แม่พี่เป็นครูเป็นผอ.
แล้วก็พอวันนี้เข้าไปเจอเด็กๆรู้เลยว่าการเป็นครูมันเหนื่อยนะเว้ยมันต้องเจอเด็กแล้วเด็กเดี๋ยวนี้มันเฮี้ยว
ใช่คือหนูว่าการเขาเรียกว่าอะไรการปกครองกับการดูแลเด็กๆมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าถึงเนื้อถึงตัวได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยสมัยหนูยังโดนตีอยู่นะพี่โดนตีไหมคะ
กันมยม
โดนตีกันมยม
มึงโดนทำโทษด้วยอะไรบ้าง
แปรงลบกระดานแล้วเอามือจุ่มอย่างเงี้ยแล้วเอาอย่างเงี้ยตีอ่ะเจ็บมาก
สมัยกูนี่ยังตีจนไม้เรียวแตกนะ ไม่ได้ตีจนก้นแตกนะก้นเนี่ยแตก
ดูก่อนหนู
ไม้เรียวต้องแตก เอาไม้ไผ่เนี่ยตีหัวกูเนี่ยกูเคยโดนมาแล้วเมื่อผ่านเวลามาแล้วเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยเขาห้ามทำโทษอะไรแบบนั้นแล้วการทำโทษก็จะเป็นในรูปแบบของการลงโทษต้องทำอะไรเพิ่มเติมทำอะไรไป
หรือว่าด้วยคำสอนอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าคุณครูสมัยก่อนบางคนอ่ะเขาก็ตีเพื่ออยากให้เราได้ดี
ได้ดีจริง
บางคนก็ดุด่าอย่างที่เราเห็นกันน่ะ ถ้าเขาไม่ต้องสนใจอะไรเราจะสอบได้ที่ไหนเขาไม่ได้เงินเดือนเพิ่มอยู่แล้วอะแต่เขามาเคี่ยวเข็นเราเนี่ยเพื่ออะไรจริงๆมันก็เป็นความรู้สึกของ Passion ของคุณครูว่าเมื่อเด็กได้ดีฉันก็รู้สึกภูมิใจ
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครูไงแต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
เฮ้ย อ่ะอันนี้ส้มตำมาแล้วเดี๋ยวไปลองชิมกันครับ
สิ่งที่มันดึงดูดตาน้องอ่ะมันคือหนังไก่อ่ะพี่ดูดิ
นี่คือหนังไก่ที่ถูกต้องนะ
ถูกคือใครจะอะไรก็ไม่เดินขอคอหมูย่างเลย
อุ้ยเราดูจุยมาก
เอาดูดิ นี่จิ้มที่ต้อง
ชิมพร้อมกันเลย3คนเลยนี่คุณจิ้มเลย
1
2 3 ดีหอมสโมก
จิ้มนะแตกอ่ะ
กระจาย
ตายอ่ะ
ดี ดีนี่ต้มแซ่บ
ดีซีด
ถูกต้องตามหลักต้มแซ่บ
อุ้ยนี่ตาปิดไปข้างละตาปิดไปข้างละ
หนังไก่ช่วยหน่อยขอร้องมันหวานนิดๆนะพี่เหมือนคาราเมลไล
สูตรเขา
อ๋อ
มันมีน้ำหวาน
ที่สุดที่สุดที่สุดอร่อยชิบหายเลย
เพราะว่าเมนูที่เรามากินของครูส่วนใหญ่ราคาถูกหมดเลย
ถูกเลยอ่ะ
ไก่จานเท่าไหร่จ๊ะ ไก่40 บาทหมู60ปิดคลิปกินตามครับโดยคุณพาราพริมครับ
อยากฝากไว้ว่า งานจะไม่ยากถ้าเราไม่ทำ <laughs> ฝากไว้ให้คิดนะคะงานที่ใช่งานที่ชอบที่เป็นตัวเรามันไม่มีจริงหรอก เพราะเราไม่ชอบทำงาน
แล้วกูจ้างเพื่อ
มาเป็นความในใจเลยไม่ได้มาเป็นตะกอนเหลือกอนอะไรเลย
กิน